เห็นว่าบ้านนอกสิมาหลอก
โอ้โห เฮ้ย แม่เจ้าโว้ย มันน่าหมั่นไส้ไอ้หมวดกับนางเด็กนี่จริงๆเลยเว้ยเฮ้ยถึงก็จะต้องแบกต้องอุ้มกันมาเชีย
หน้ามันใส่จังสิจัดการเลยเด้พ่อ
จะจัดการได้ไงเราอยู่กลางนา จะต้องขี่กันมาเลยเชีย
เอาจังสิพ่อ
หิวแล้วบ่
หิวแล้ววะดิ
ป้า ว่าเนี่ย
วางไว้เลยลูกมีน้ำมาด้วยครับ
รักนามาแต่ไกลเลย
โอ้โห
เฮ้ย
นี่นางโนมาอยู่บ้านนอกแค่วันเดียวนี่ถึงกับพิการเลยเหรอ
ค่ะโอ๊ย
โอ้ย
ออนไม่ได้พิการสักหน่อยนี่คะ
คือคันนามันมีหลุมมีบ่อครับแล้วคุณนอนก็ใส่ส้นสูงมาผมก็เลยให้เธอขี่หลังมาครับ
ดีงั้นตอนข้ากลับเนี่ยให้ข้าขี่หลังเองไปนะข้าก็จักไม่ไหวเหมือนกันว่าร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงหูตาก็ไม่ค่อยดีเดินก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันเว้ย
นี่พ่อ
มา
ป่าซื้อกับข้าวแต่ของที่พ่อสอบมาทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
เอ้านี่ คุณนอนจะขี่หลังผมอีกทำไมครับ
อ้าวก็ส่งข้าวเสร็จแล้วก็กลับสิคะไปค่ะ
แต่ คุณขี่หลังเจ้าวิทย์มาคุณไม่เหนื่อยแต่พวกเราในเดินมากันเองมันเหนื่อยนะครับผมว่านั่งพักก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ก็ได้ค่ะ
ฟ้า นี่นะระหว่างที่พ่อกินข้าวเนี่ยนะเอ็งไปไถนาแทนพ่อหน่อยวะ
ฮะ อ๋อจ้าพ่อ <laughs> จ้า
นางโน นี่เอ็งไถนาเป็นหรือเปล่าวะ
อ๋อ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะคะออนเพิ่งจะเห็นนาใกล้ๆก็วันนี้เนี่ยแหละค่ะออนไถนาไม่เป็นหรอกค่ะ
โอ้ยจังสี่ก็สู้พี่ฟ้าไม่ได้เด้ พี่ฟ้านะครับทั้งเรียนเก่งไถนาก็เป็น พี่วิทย์ครับเห็นหรือยังล่ะครับว่าพี่ฟ้าเก่งกว่าคุณอ่อนตั้งหลายอย่าง
แหมของแบบนี้เนี่ยไม่เป็นแต่ก็หัดกันได้ใช่ไหมคะพี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้าช่วยสอนออนหน่อยได้ไหมคะออนจะได้ทำให้คนอื่นเขารู้ว่าออนก็ทำได้เหมือนกัน เนอะ
ได้เลยค่ะคุณน้อง
สบายอยู่แล้ว
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
พี่ มันใหญ่อะพี่เวน
นี่คุณน้องค่ะถ้าคุณน้องเป็นอย่างเงี้ยวันนี้คงไม่ได้ไถมั้งคะ
จะถึงวะน่ะ
เอาเนี่ยนางนู ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยสิเว้ยวันนี้ไถให้ได้สักไร่หนึ่งก็พอ
โอ้ยไล่หนึ่งเลย
เอาก็ เร็วๆหน่อย มันไม่ตายแล้วนะใครอยู่ในนานี่มัน
คอยดูอยู่แล้วอ่ะ
ไล่10 ปีแล้ว เอามาจับเขา
กว่าจะย่างก้าวเนาะ
ฮะ ฮีอะไร เอา
ทุกคนคะ ออนมาถึงแล้วนะคะวันนี้ออนจะให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่าออนก็ไถนาเป็น ไปเลยค่ะ
จับแน่นๆจับแน่นๆจับเข้ามาข้างในนี่ นี่เดี๋ยวเขาต้องเร่งเครื่องก่อน ไป
ครับครับครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ย
อะไรก็ไม่รู้
เป็นไรไหมครับ
ขามันติดอยู่อ่ะ
ยกครับค่อยๆยกขึ้นไปครับไปครับ ปวดรถมัน เจ็บตรงไหนไหมครับ
เจ็บมากไม่อยากทำแล้วพี่วินน่ะไหนบอกว่าทำได้น้อง
ครับ ฉลาดคนเนาะ
นี่ตาป้านี่
เดี๋ยวเข้าปากเลย
ยิ้มอะไร ไม่เคยคนตกนาเหรอ
แหวนวงนี้เข้ากับสร้อยเพชรที่คุณซื้อไปเมื่อคราวที่แล้วถ้าใส่คู่กันจะสวยมากเลยนะคะ
รินเขาก็บอกแบบนั้นเหมือนกันครับ วันนี้ผมก็เลยมาซื้อแหวนวงนี้ให้กับรินเขา ป้าครับ คือ ลินเขาให้ผมเอาเงินรางวัลที่ป้าให้มาซื้อแหวนนะครับ
แล้วทำไม แกคิดว่าถ้าป้าเห็นแกเอาเงินมาซื้อแหวนให้หนูริน ถ้าป้าจะด่าแกหรือไง <laughs> เฮ้ย หนูรินเขาเป็นเมียแกนะ ถ้าแกจะเก็บเงินเอามาซื้อของให้เมียโดยที่ไม่มีใครเดือดร้อน ป้าจะไปว่าอะไรแกได้วะ
ครับ แล้ววันนี้ป้ามาซื้ออะไรล่ะครับ
อาหลิว อาหลิว ผมซื้อของมาฝาก
ถ้าคุณคิดว่าแหวนเพชรเท่านี้เอามาให้ฉันและฉันจะลืมความผิดของคุณอย่างนั้นเหรอ ต่อให้คุณ เหมาแหวนเพชรมาหมดทั้งร้าน คนอย่างฉันก็ไม่มีวันที่จะลืมความผิดที่คุณทำกับฉันไว้เข้าใจไว้ด้วย
อ๋อ เจ็บไปหมดเลยอะ เนี่ยไม่รู้ว่าข้อเท้าออนจะหักหรือเปล่าเนี่ย พี่วิทย์พาออนไปหาหมอเถอะค่ะ
คงไม่หักหรอกครับ ถ้าหักในป่านนี้บวมไปแล้ว ผมว่าคงน่าจะแค่ขาแพลงเพราะว่าล้มมากกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะ
พี่วิทย์
ครับ ครับครับครับ
เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
เอางี้แล้วกันกินยาแก้ปวดแล้วก็นอนพักก่อนนะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวผมพาไปหาหมอ
ก็ได้ มันยังไม่หายเลยนะคะ
ใครจะคิดกับเธอยังไง
เนี่ยค่ะ บวมเลยนะคะ
ฉันก็ยังเข้าใจเธอดี